สื่อสเปน คอนเฟิร์ม คีเลียน เอ็มบัปเป้ เซ็นสัญญายาว ห้า ปีซบ เรอัล มาดริด การย้ายของ คีเลียน เอ็มบัปเป้ ไปยังเรอัล มาดริด ถือเป็นหนึ่งในการย้ายทีมที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในวงการฟุตบอล เนื่องจากเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่มีพรสวรรค์สูงสุดในโลก การเซ็นสัญญา ห้า ปี กับเรอัล มาดริดนั้นยืนยันถึงความตั้งใจของทั้งสโมสรและนักเตะในการสร้างอนาคตร่วมกัน ค่าเหนื่อยที่รายงานว่าอยู่ระหว่าง สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรต่อปี พร้อมโบนัสและการได้รับเซ็นสัญญากินเปล่าประมาณ ห้าสิบ ล้านยูโร แสดงให้เห็นถึงการลงทุนขนาดใหญ่ของเรอัล มาดริดในนักเตะและความเชื่อมั่นที่พวกเขามีต่อเอ็มบัปเป้ในการนำพาสโมสรไปสู่ความสำเร็จในอนาคต การเจรจาและการติดต่อที่ระบุว่าเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เมื่อสัญญาของเอ็มบัปเป้เข้าสู่ช่วง หก เดือนสุดท้าย ยืนยันถึงการเคลื่อนไหวอย่างถูกต้องตามกฎหมายและการปฏิบัติที่รอบคอบจากทั้งสองฝ่ายเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาทางกฎหมาย การย้ายทีมนี้ไม่เพียงแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญสำหรับเอ็มบัปเป้เท่านั้น แต่ยังเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับเรอัล มาดริดในการแข่งขันทั้งในลีกสเปนและรายการยุโรป ความสามารถของเอ็มบัปเป้ในการสร้างผลกระทบต่อเกมและการทำประตูของเขาจะเป็นส่วนสำคัญในแผนการเล่นของเรอัล มาดริดและคาดว่าจะช่วยให้ทีมมีโอกาสมากขึ้นในการคว้าแชมป์ในระดับสูงสุด